ถอยมาถอยมา เห็นป้าย
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วคือล้อตรงครับ ถอยมาตรงๆ ถอยมาตรงๆถอยมาตรงๆ ต่อมาครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายให้บังไฟท้ายไฟท้ายนี้นะ
บังแล้วค่ะ
บังแล้วรถไหลเรื่อยๆครับรถไหลมาก่อนแล้วทยอยหมุนขวาครับทยอยหมุนขวา รถเคลื่อนที่ปกติหมุนช้าๆครับ หมุนช้าๆแล้วรถ ถอยหลังมาด้านหน้ามันจะกวาดเข้าด้านในนะครับ
สวัสดีครับผมพี่ตั้ม tamiya นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการถอยเข้าซองครับ ถอยเข้าซองแบบเทียบฟุตบาทฝั่งซ้ายมือครับ คลิปที่แล้วเป็นการมุมมองจากด้านนอกครับทีนี้เรามาดูมุมมองภายในรถว่าผมสอนยังไงนะครับนักเรียนเข้าใจไหม นักเรียนสามารถทำตามได้ไหมตอนแรกๆที่ทำนะครับนักเรียนจะจอดแล้วเบียดนะครับไม่ค่อยชิดไม่ค่อยแนบไม่ค่อยชิดไปทางฝั่งซ้ายของซองนะครับทำให้รถเบียดออกไปทางฝั่งขวาทีนี้เมื่อนักเรียนทำคล่องแล้วผมก็มาดูพามาดูด้านในนะครับด้านในเราดูยังไงบ้างเราหมุนพวงมาลัยบ้าง หมุนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่านักเรียน มีปฏิกิริยายังไง มีวิธีการทำยังไงหมุนอะไรยังไงไปดูภายในรถกันครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์ใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันครับไป
นะครับ เราจะไปจอดเทียบฟุตบาทด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับสอนนักเรียนจอดเทียบนะครับ ขับรถตรงมาก่อนนะครับให้กระจกมองข้าง ตรงกับกระจกมองข้างของเขานะครับตรงมา ปึ๊บตรงหรือยัง ชึบตรงแล้วปึ๊บ ใส่เกียร์ถอยหลังครับ ถอยมาก่อนแล้วหมุนซ้ายให้หมด ถอยมาก่อนถอยมารถถอยแล้วหมุนซ้ายให้หมดครับ หมุนซ้ายปึ๊บ step ต่อมาดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเห็นป้ายทะเบียนหรือยัง นะครับถอยมาถอยมา เห็นป้าย
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วคือล้อตรงครับ ถอยมาตรงๆ ถอยมาตรงๆถอยมาตรงๆ ต่อมาครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายให้บังไฟท้ายไฟท้ายนี้นะ
บังแล้วค่ะ
บังแล้วรถไหลเรื่อยๆครับรถไหลมาก่อนแล้วทยอยหมุนขวาครับทยอยหมุนขวา รถเคลื่อนที่ปกติหมุนช้าๆครับ หมุนช้าๆแล้วรถ ถอยหลังมาด้านหน้ามันจะกวาดเข้าด้านในนะครับ เนี่ยแล้วก็ดูกระจกมองข้างขนาดหรือยังนะครับดูดีๆครับ แล้วรถมันจะค่อยๆถอยมานะครับ ถอยมาค้างพวงมาลัยไว้นะค้างไว้ค้างไว้แล้วถอยมาครับให้เราอยู่ในคะแนนให้เราอยู่ในแนวเดียวกับรถข้างหน้าค้างไว้ครับ อยู่ในแนวเดียวหรือยัง ถ้าอยู่ในแนวเดียวกันแล้วปุ๊บ อ่ะ คือล้อตรง แล้วก็จัดช่องว่างระหว่างคันข้างหลังกับคันข้างหน้าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ง่ายไหม โอเคไหม
โอเค
ทีนี้เวลาเดินหน้าออกจากซองนะครับเราจะให้ขอบดำๆของกระโปรงด้านล่างอยู่ตรงกันชนด้านล่างนะครับ ถอยหลังมาอีกนิดนึงสิถอยหลังมาอีกนิดนึงก่อน ถอยหลังมาโอเคอยู่รถ เนี่ยเราจะให้ขอบกระโปรงด้านล่างนะครับไอ้ขอบ ที่ปัดน้ำฝนหรือว่าขอบกระจกด้านล่างสีดำเนี่ยอยู่ตรงกันชนด้านล่างวิธีการออกจากซองนะครับใส่เกียร์ดีครับ หมุนขวาออกให้หมด แล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม ไม่มีรถไหลครับไหลมาปุ๊บ แล้วรถเฉียงคือรถตรงครับ ปุ๊บแล้วดึงออกซ้ายครับโค้งมาปุ๊บ สบายสบายเลยรถห่างเยอะเลยเห็นไหมครับ แล้วขับตรงไปได้เลยครับแบบนี้ครับผม
นะครับคลิปนี้เป็นการถอยเข้าซองเทียบฟุตบาทครับแต่อยู่ด้านข้างนะครับคลิปนี้จะเป็นบรรยากาศภายในรถครับซึ่งวิธีการถอยเข้าซองก็อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศในการ สอนนักเรียนนะครับในการถอยเข้าซองเนี่ยนะครับ ผมจะนั่งอยู่ด้านข้างเลยแล้วก็ประกบข้างครับอธิบายถึงขั้นตอนต่างๆเมื่อถึงจุดต่างๆผมจะแจ้งเตือนนักเรียนให้นักเรียนทำอะไรนะครับทำวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนนักเรียนรู้สึกว่าเริ่มชินเริ่มจำขั้นตอนได้แล้วผมก็จะปล่อยให้นักเรียนทำเองนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับเวลาเดินรถเข้ามาเนี่ยทิ้งระยะห่างจากด้านซ้ายประมาณหนึ่งนะครับไม่ต้องไปชิดมากนะครับเดินเข้ามาปุ๊บ ชะลอรถช้าๆเมื่อเลยซองเข้ามาปุ๊บชะลอรถช้าๆแล้วรอให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายเราตรงกันกับของรถที่จอดอยู่กระจกมองข้างตรงกันครับ ใช้ได้หมดเลยทั้งรถเก๋งรถกระบะรถตู้นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับ เมื่อกระจกมองข้างตรงกัน อ๋อรถตู้ไม่ได้นะ <laughs> รถตู้ไม่ได้รถตู้ไม่ได้รถเก๋งรถกระบะใช้ได้ครับรถPPV อะไรพวกนี้ใช้ได้แต่รถตู้ไม่ได้เพราะกระจกมองข้างนะรถตู้เขาอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ กระจกมองข้างตรงกันปุ๊บ ถอยมาได้นิดเดียวหมุนซ้ายหมดครับหมุนซ้ายหมดโค้งมาครับหมุนปกติเลยโค้งมาแล้วก็ เมื่อโค้งมาเสร็จแล้วนะครับเราหมุนฝั่งไหนครับเราก็ต้องหมุนฝั่งซ้ายเพราะว่าซองอยู่ทางฝั่งซ้ายเราก็ต้องหมุนฝั่งซ้ายครับโค้งเข้ามาปุ๊บ เมื่อโค้งเข้ามาเสร็จแล้วนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าเห็นป้ายทะเบียนรถของรถคันที่จอดอยู่ด้านหลังไหมนะครับเมื่อเจอป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คือล้อตรงครับ คือล้อตรงปุ๊บแล้วถอยมาตรงๆครับถอยมาตรงๆเลยถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาเรื่อยๆเมื่อถอยมาเสร็จแล้วนะครับจุดต่อมาคือเราก็จะมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับเมื่อเจอกระจกมองข้างฝั่งซ้ายปุ๊บให้บังไฟท้ายของคันด้านหน้านะ เมื่อบังไฟท้ายปุ๊บ รถไหลมาครับไหลมาช้าๆแล้วทยอยหมุนขวาครับจุดนี้สำคัญครับ ตรงจุดนี้เพื่อนๆจะต้องทยอยหมุนช้าๆไม่ต้องหมุนเร็ว นอกนั้นหมุนปกติถอยปกติแต่ตรงนี้นะครับรถเคลื่อนที่ปกติแต่หมุนพวงมาลัยช้าจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นเองที่เพื่อนๆจะต้อง concentrate เรื่องการหมุนพวงมาลัยครับหมุนช้าๆหมุนช้าๆแต่หมุนเรื่อยๆนะหมุนต่อเนื่องเรื่อยๆช้าๆหมุนต่อเนื่องเรื่อยๆ จนรถโค้งเข้ามาครับจนเราดูแล้วว่าเราขนานกับคันด้านหน้าเราขนานกับคันด้านหลัง ตอนนี้เรายังค้างพวงมาลัยอยู่นะครับค้างพวงมาลัยไว้อยู่ เมื่อรถตั้งตรงเรียบร้อยปุ๊บคือล้อตรง คือล้อตรงเสร็จแล้วเราก็มาเช็คอีกทีว่าด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยนะครับมีช่องว่างระยะห่างเท่ากันไหมถ้าเท่ากันก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าไม่เท่าเราก็ต้องเดินหน้าหรือถอยหลังเพื่อให้รถเราอยู่ตรงกลางนั่นเองครับ ส่วนวิธีการเดินหน้าออกจากซองครับเราจอดอยู่ คันด้านหน้าอาจจะมีการเข็นบ้างมีอะไรบ้างเราก็ต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งวิธีเช็คในการออกจากซองก็คือให้สันกระโปรงครับสันกระโปรงหรือขอบกระจกด้านล่างนี่อยู่ตรงกันชนด้านล่างของคันด้านหน้าครับ ถ้ามันไม่ตรงเราก็ต้องถอยหลังมานะครับถอยหลังมาแล้วก็ดูด้านหลังดีๆครับดูกล้องมองหลังดีๆครับว่าเราถอยเข้าไปใกล้ด้านหลังไหมนะครับ เอาคร่าวๆครับเมื่อสันกระโปรงหรือขอบกระจกสีดำด้านล่างนี่ตรงกับกันชนด้านล่างของคันข้างหน้าปุ๊บหยุดรถใส่เกียร์ดีหมุนขวาให้หมดแล้วค่อยๆปล่อยไหลออกมาก่อนปล่อยไหลดูกระจกมองข้างฝั่งขวาด้วยว่ามีรถมาไหมนะครับถ้ามีรถมาให้เขาไปก่อน อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะคันด้านหลังเขาจะได้รู้ว่าเราจอดจากซองนะครับ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ปุ๊บเขาไปเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยตามออกมา แต่ถ้าเขาหยุดแล้วเปิดไฟฉุกเฉินนั่นหมายความว่าเขาจะต่อจากเรานะครับเขาจะเข้าซองต่อจากเราเราก็ออกไปได้เลยนะครับวิธีการออกก็หมุนพวงมาลัยขวาให้หมดแล้วปล่อยรถไหลมาเรื่อยๆครับปล่อยรถไหลมาเรื่อยๆพอรถเฉียงหรือเสาเอเลย ท้ายไฟท้ายปุ๊บคือล้อตรงเดินหน้าไปแล้วดึงซ้ายหมดรถตั้งตรงแล้วคือล้อตรงแล้วขับตรงไปได้เลยครับแบบนี้เลยครับนี่คือวิธีการถอยเทียบฟุตบาทนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้อง เข้าใจถึงขั้นตอนให้ดีครับเรียงลำดับขั้นตอนให้ดีๆแล้วจะทำได้ครับ เวลาฝึกซ้อม จำขั้นตอน ลำดับขั้นตอนให้ดีให้เรียบร้อยก่อนถึงขั้นตอนไหนให้เรียบร้อยก่อนท่องจำให้ได้ทำตามให้ได้เมื่อทำตามได้แล้วนะครับสเต็ปมันจะอยู่ในหัวแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับให้ทำได้ครับถอยเทียบฟุตบาทให้ได้นะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการ จอดเทียบฟุตบาทครับเป็นการจอดเทียบฟุตบาทด้านข้างฝั่งซ้ายครับ ก็จะมีรถคันด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับวิธีจอดก็ตามในคลิปเลยนะครับบรรยากาศภายในรถแบบนี้เลยนะครับซึ่งเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่กล้าลองดูครับเวลาไปเจอห้างเจอสถานการณ์แบบนี้ลองดูครับลองฝึกดูก่อนถ้าไม่มั่นใจก็ถอยมาปุ๊บคิดว่าไม่พ้นลงมาดูก่อนจอดรถใส่เกียร์ P ดึงเบรกมือแล้วลงมาดูครับ มันจะเห็นเลยว่าข้างนอกนี่ห่างมากครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะลองไปฝึกดูครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วแม่อยากเรียนกับพี่ตั้มครับอยากเรียนกับพี่ตั้มมากๆเลยครับดูคลิปหลายคลิปแล้วต้องเรียนแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้นะครับถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับสายก็ add ID Line มาแล้วก็ทิ้งข้อความไว้ที่ผมตอบกลับนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มาเจอช่องพี่ตั้มครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพิ่งมาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe ก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากหาเพื่อนๆนะครับอยากถามเพื่อนๆผมมี กลุ่ม Facebook กลุ่มนะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆกดจอยเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถเข้ามาแล้วก็ตั้งกระทู้สอบถามได้เลยเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับหรือ ไล่ดูกระทู้เพื่อนๆคนอื่นว่าเขาถามอะไรบ้างเขาทำยังไงบ้างถอยเข้าซองอะไรยังไงขับรถยังไงลองเข้ามาครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับรอผมอนุมัติแป๊บเดียวเข้ากลุ่มก็เข้ามาไล่ดูแล้วก็หรือตั้งกระทู้สอบถามได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับ